โอเคครับผม วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง GameVII เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Mushroom Hero อีกแล้วนะครับผม สำหรับ 3 คลิปที่แล้วนะครับ คลิปแรกจะเป็นการแนะนำตัวเกมนะครับ คลิปที่ 2 จะเป็นการแนะนำการทำอีเวนต์ คลิปที่ 3 เนี่ย จะเป็นการแนะนำเพิ่มพลังใช่ไหมครับ ส่วนคลิปเนี้ย ผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนน่าใช้ในสำหรับสายไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ย หรือเท่าที่ผมดูนะ ใน community ของประเทศไทยนะส่วนใหญ่เขาจะติดปัญหาเรื่องว่าใส่สัตว์เลี้ยงอะไรดี ใช้ตัวไหนดี อะไรดีสำหรับสายนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเท่าที่ผมหาความรู้ได้มาเนาะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย พวก top tier ranker เนี่ย top rank เนี่ย top ranker เขาใช้ตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำอิงตามความจริงแล้วนะว่า top ranker เนี่ยเขานิยมใช้ตัวอะไรกันนะ มาดู สำหรับผมจะเปิดที่ตำแหน่งแรกนะครับ จะเป็นตัวแท้งเนาะเป็นตัวแท้งนะครับ ตัว tank top tier เลยเนี่ยที่เขาจะใช้กันนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวหลักๆเลยนะ เท่าที่ผมเห็นเขาใช้กันนะ ก็จะมี Revenant King นะครับผม Revenant King กับ นี่นะครับ Moonview Beat นะครับผม เท่าที่ผมได้ ลองคุยกับคนอินโดเนี่ยที่เขาเล่นเกมนี้มาหลายเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ แล้วเขาก็ ให้คำปรึกษาผมนะว่าผมก็ลองถามเขาว่าสัตว์เลี้ยงแท้งเนี่ยตัวไหนดี ช่วงต้นเกมเนี่ยเขาแนะนำให้ผมเล่นเป็น Revenant King นะครับRevenant King นะช่วงต้นเกมเนาะ ส่วนหลังเกมเนี่ยเขาบอกว่า ตัว Moonview Beat เนี่ยจะแท้งได้ดีกว่า จะทำตัวได้แบบเขาเรียกว่าทำประโยชน์ได้ดีกว่า นะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า มันดีทั้งสองตัวนะ คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวนี้เยอะ เพื่อนๆก็ปั้นตัวนี้ยาวๆไปเลย จน late game มันก็สามารถใช้งานได้นะครับ ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าผมรีเอาทรัพยากรตัวนี้มาให้ตัวนี้แทนนะครับ ผมเลยเปลี่ยน ผมเลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้และตัวนี้ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ในระดับหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็น skill มันหรืออะไรของมันครับ มันค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับผม skill มันเนี่ยก็ มันจะเป็นเกี่ยวกับการ recovery ตัวเองนะครับ เนี่ยอย่างเช่น skill นี้นะครับ เป็น skill active นะครับ Werewolf Gen นะ Werewolf Gene นะ Attack an enemy นะครับ to deal void damage ก็คือ damage ธรรมดานะครับEquip 30%เนี่ยสำหรับ HP ของเรานะครับ damage อ่ะจะขึ้นอยู่กับ HP ของเรายิ่ง HP เราเยอะ damage ก็จะยิ่งแรงนะครับผม หลังจากโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะฟื้นฟู HP ของเรานะครับ 50% ของ damage ที่เราทำความเสียหายได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ ที่ยิ่งเราเลือดเราเยอะยิ่งเราตีแรงฮิวมันก็จะฮิวแรงขึ้นนั่นเองครับผม ส่วน skill นี้จะเป็น โจมตี ติด debuff ของ unit ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวนะครับ แล้วก็ receive attack skill นะครับ effect ก็คือมีโอกาส 20% นะครับ ที่จะได้ 1 energy นะครับผม ก็คือได้พลังงานในการ ใช้ skill ฟรีๆนั่นเองนะครับ ผมมองว่าตัวนี้มันก็ดีนะ แต่อยู่ที่เพื่อนๆปั้นมากกว่า แต่สำหรับผมนะครับ trick ง่ายๆในการเลือกตัวแท้งนะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆต้องตกลงในปาร์ตี้นะครับว่า ใครจะเป็นตัวแท้งนะครับ ใครจะใช้สัตว์เลี้ยงเป็นตัวแท้งนะครับ ถ้าสมมติว่าปาร์ตี้เพื่อนๆเนี่ย เป็นแบบปาร์ตี้ผมนะที่จะมี assassin มี mage แล้วก็มี priest นะครับ 3 ตัวเนาะ เราก็จะมาตกลงว่าอ่ะใครจะรับหน้าที่ทำเป็นตัวแท้งนะ เราก็ต้องมาดูกันว่า ใคร จะเป็นตัว damage ใครจะเป็นตัวแท้งใครจะเป็นตัวอะไรนะครับ ส่วนปาร์ตี้ของผมนะครับจะแบ่งเป็น 3 ประเภทเหมือนกันก็คือ ตัว damage 2ตัวแท้ง1นะครับ คือปาร์ตี้ของผมจะเป็นประมาณนี้เลยครับ เราจะใช้ตัวแท้งแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวจะเป็นตัว damage เนาะเราก็จะยัดสุดกันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้รับเป็นตัวแท้ง ผมแนะนำว่า ในการทำตัวแท้งเนี่ย เพื่อนๆเปิดได้ตัวไหนเยอะ เพื่อนๆทำตัวนั้น เพราะผมไปศึกษาดูว่า 3 ตัวนี้จะเป็น tanker ที่ดีหน่อยนะครับ 1 2 3 3 ตัวนี้ นะครับ จะเป็น top tank นะครับที่ดีหน่อยนะครับ ถ้าปั้นสุดยังไงมันก็แข็งครับตัวแท้งไม่ต้องห่วง ขอแค่ปั้นมันจนสุดแล้วปั้นมันจนดีนะครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นตัว damage ตัว damage อะที่ผมเห็นเขาใช้กันหลักๆเลยนะครับ ช่วงต้นเกมถึง late game นะครับ ตอนช่วงกลางเกมตอนนี้นะ จะมี ตัวนี้ครับ Scarlet Spider มี Eclipse Dragon แล้วก็มี Demon Wing นะครับ 3 ตัวนี้ ที่ผมเห็นเขาใช้หลักๆกันเลยนะครับ มีแค่ 3 ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อันนี้จะเป็นสายเติมหน่อยถึงจะแบบถึงเห็นเขาใช้กันเนาะตัวนี้ Phoenix ถ้าเพื่อนๆเปิดไม่ได้จริงๆ มันก็ใช้ยากนะครับ ส่วนตัวผมว่าผมมองว่าไอ้3ตัวเนี้ย น่าใช้กว่านะ ในช่วงต้นเกมเนี่ยตัวพวกนี้จะค่อนข้างดีมากๆเลย Eclipse Dragon เนี่ย กับ Scarlet Spider แล้วก็ Demon Wing นะครับ 3 ตัวนี้ผมขอแนะนำเลยว่าเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรงมาก แล้วผมก็ใช้มันอยู่ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ผมใช้มันอยู่ทั้ง 3 ตัวเลยนะ ตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างจะดีตรงที่ ผมเน้นไปที่ skill สีม่วงนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ต่างๆของเรานะครับ เช่นเปอร์เซ็นต์ critical โอกาส stun ต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้ผมมองว่ามันดีมากนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นสาย critical แล้วก็จะได้พลังงานเพิ่มขึ้น ก็คือมันจะ skill รัวๆนั่นเอง สแปมรัวๆ damage รัวๆนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตีหนักมาก แล้วก็มี skill ติดพิษนะครับทำให้ศัตรูเสีย damage ไปได้เรื่อยๆเนาะ ผมมองว่าผมขอแนะนำเป็น 3 ตัวนี้แล้วกันนะสำหรับตัว damage แต่ตามหลักเกมนี้ก็จริงๆ ถ้าเพื่อนเลือกเป็นสาย damage นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ได้ตัวไหนเราปั้นตัวนั้นไปเลยนะครับผม หรือจะฝืนนิดนึงก็ได้ก็คือมันจะมีพวกไข่เลือกสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกตัวที่เราต้องการจะปั้นนั่นเองฮะ เท่าที่ผมลองอ่ะตัวเนี้ยถ้าปั้นไม่สุดจริงผมมองว่ามันเบามากๆนะสำหรับผมนะตัวอื่นด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะเบานิดนึงนะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะปั้นอะไรนะครับ แต่สำหรับผมมองว่าถ้าหาเปิดหาง่ายอะไรพวกเนี้ย ผมมองว่า 3 ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผม แล้ว top ranker ก็ค่อนข้างที่จะใช้กันด้วยนะครับสำหรับ 3 ตัวนี้ ในส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของ support ในส่วนของ support เนี่ยเพื่อนๆจะดูสัญลักษณ์ง่ายๆเลยที่มันจะเป็นวงน้ำตรงนี้ครับเป็น support เนาะ ที่ผมเห็นเขาใช้กันนะ ตัวนี้ ตัวเดียวเลยครับ support Dragon Ball นะครับ Sakura Dragon นะ ที่ผมเห็นเขาใช้กันเลยนะ ตัวนี้ครับ เขาปั้นมาใช้กัน เห็นเขาบอกว่ามันถึกมาก แล้วมันแข็งมากๆเลย แล้วมันก็ช่วยทีมได้ดีมากๆ แล้วมันมี damage ด้วยนะ เท่าที่ผมเห็นเขาใช้กันนะสำหรับ support เนี่ยเห็นไหมครับ Sakura Dragon เป็น support แต่ตอนนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ผมอะเขายังปั้นกันไม่สุดครับ เพราะว่าเขามัวแต่ปั้นตัวหลักตัวเดียวกันอยู่เนาะ มันก็เลยยังไม่ค่อยเห็นคนทำ support เท่าไหร่ เพราะมันไม่ค่อยจำเป็น นะครับสำหรับพวกเขาในตอนนี้นะ แต่สำหรับผมผมไม่มองอย่างนั้น ผมมองว่าทุกตำแหน่งในทีมนะสำคัญหมด ถึงผมจะเป็นตัว heal แต่ผมก็ต้องการ support มาอย่างน้อยหนึ่งตัว ซึ่งผมเลือกเป็นตัวนี้ครับ ไซเลน ผมมองว่าตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มี skill ตีหมู่ แล้วก็ heal ให้ damage heal ให้ทั้งทีมนะครับ แล้วก็บวก defense เพิ่มด้วยนะครับ 10 วินาที 2 มี overheal skill overheal ก็คือ heal ให้ทั้งทีมเลยครับ ตามค่าพลังโจมตีของเรานะครับ3 มี skill chain ก็คือ skill ติด debuff ให้ฝั่งศัตรูนั่นเอง skill chain ก็คือเราจะสามารถ link damage ทั้งหมดของฝั่งเราครับ เราจะช่วยให้มันถึกขึ้นได้นะครับ แล้วก็ skill heal ตัวเดี่ยวของเราว่าใครเลือดน้อยเราก็ heal ตัวนั้นนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไซเลนผมมองว่ามันก็ดีอยู่ที่ว่าเราจะหา gem มาใส่ยีนมาใส่ให้มันได้อย่างไรนะครับ ผมจะใส่ยีนธาตุไฟแต่ตอนนี้ผมหาได้แค่นี้นะครับ ยังขาดอีก 3 ช่องเนาะ ผมมองว่ามันดีมากเลยนะ ซากุระดราก้อนมันก็ดีครับผมก็มีแต่ว่าที่ผมไม่ปั้นเพราะว่าผมต้องใช้ทรัพยากรมังกรเนี่ยในการปั้นหลายตัวนะครับ เช่นตัวนี้ ผมต้องใช้ทรัพยากรมังกรมาปั้นตัวนี้นะครับ ผมเลยไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะไปปั้นมังกร2ตัวนะครับ ผมเลยใช้เป็นเผ่าละตัวไปเลยนะครับ เพื่อประหยัดทรัพยากรในการปั้นนั่นเอง จะสังเกตว่าแต่ละเผ่าไม่เหมือนกันเลยนะครับ เป็น5เผ่า5ตัวเลย มันจะได้ประหยัดนะครับ อย่างผมต้องเตรียมปั้นตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น ตัวระดับ SSR ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นค่อนข้างแรนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะ ผมรอปั้นตัวนี้นะครับ ผมก็เลยต้องเก็บทรัพยากรมังกรไว้เยอะหน่อยนะ เท่าที่ทำไม่ได้นะครับเพราะผมต้องปั้นมังกร2ตัว แต่ในอนาคตผมอาจจะเอาตัวนี้ออกก็ได้ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่แทนนะครับ จะได้ประหยัดทรัพยากรมังกรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสาย damage สาย sup คร่าวๆก็จะหมดแล้วนะครับ ส่วน trick ในการ ทำตัวละครเนี่ย ผมจะมาแถมการใส่ยีนด้วยแล้วกันสำหรับตัวละครสาย damage นะครับ เราจะใส่ยีนเป็นยีนดาบนะครับ ยีนรูปดาบนะครับ เป็นยีน DPS เนาะ เราสามารถกดดูได้นะครับ ยีน DPS Bingo นะครับผม มันจะ ทำให้ skill แรงขึ้น 30% นะครับ แล้วก็ skill ธาตุเนี่ยจะแรงขึ้นอีก 30% ครับผม ส่วนธาตุเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าตัวละครเราเป็นธาตุไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นธาตุมืดนะครับ ก็ใส่ยีนธาตุมืดนะครับ ที่เป็นสีม่วงๆนะ มันจะบวก stat damage หมู่ของ ธาตุมืดนะครับ 150% นะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆเล่นธาตุไหน เพื่อนๆใส่ธาตุนั้นอย่างเช่นจะดูยังไงว่าธาตุไหนดูวงกลมๆตรงนี้นะ นี่ Element Void นะครับ เป็นธาตุธรรมดานะครับ ธาตุธรรมดาเนาะ ธาตุ normal ธาตุธรรมดานั่นเอง ธาตุเนี้ย จะเป็น ผมก็จะใส่ยีนเป็นสีเทาๆอย่างนี้ ที่มันจะเป็นธาตุธรรมดานะครับ Void Type นะครับ เราก็ดูตรงนี้ได้นะ ดูชื่อ Type ได้ นะครับผม อย่างตัวนี้ Eclipse Dragon นะครับ จะเป็น Element Electric ก็คือสายฟ้านั่นเอง แล้วก็ใส่ยีนสีเหลืองนะครับ ที่เป็นยีนของสายฟ้านะครับ แล้วก็บางคนนะครับ ที่เป็นผู้เล่นใหม่ ยังไม่รู้ว่า เอ้า แล้วเราจะไปเอายีนมาจากไหนอ่ะ เราไปเอายีนมาจากไหนใช่ไหมเนี่ย ยีนพวกนี้เราไปเอาจากไหน นี่ครับ เพื่อนๆเห็นพวกนี้ไหมครับ พวกสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักตัวแล้วกันนี่ยีน เนี่ย เราจะเห็นยีนที่อยู่ตามพวกนี้ใช่ไหม เนี่ย เราจะเห็นยีนใช่ไหม สมมติว่าเราอยากได้ชิ้นไหน สมมติว่า นี่ ผมอยากได้ชิ้นนี้ ผมอยากได้ชิ้นนี้ใช่ไหม ทำยังไง เราก็ต้องอัพเลเวลให้ถึง 20 แล้วเราถึงจะปลดเอาชิ้นนี้มาได้นะครับ แล้วเราถึงจะดึงออกมาได้นั่นเอง เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองดึงออกมาให้ดู การดึงยีนออกมาก็คือให้เรากดไปที่ skill ที่เราต้องการ กด extract นะครับ extract แล้วเราก็กด confirm ปุ๊บ เราก็จะได้ยีนมา แต่ว่าตัวละครที่เราสกัดยีนออกมา มันจะหายไปถาวรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกสกัดออกมาเนี่ย เพื่อนๆต้องดูก่อนนะครับว่าตัวละครนั้นเราจะไปต้องใช้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆดันไปหลงกดผิดนะครับ ไปเอายีนของระดับตัว SSR มาเนี่ย ตัวนี้มันจะหายไปเลยนะครับ มันจะไม่กลับมาอีกเลยนะ กู้คืนไม่ได้นะครับ หายก็คือหายไปเลยนะครับ เพื่อนๆ ผมแนะนำให้เพื่อนๆดูให้ดีก่อนนะครับ ที่จะสกัดยีนออกมานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทริคอีกอย่างหนึ่งในเกี่ยวกับเรื่องยีนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีดาวอยู่ อ้าว เราจะเพิ่มดาวมันได้ยังไงอะพี่ ผมอยากเพิ่มดาวอะทำยังไง เดี๋ยวผมมาดู ให้เรากดมาที่ยีนที่เราต้องการเพิ่มดาว กด modify ถ้าสมมติว่าเรามียีนซ้ำกันหลายๆอันนะครับ เราจะสามารถ modify ได้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมใส่ให้ตัวนี้ก่อน ผมใส่ยีนนี้ให้ ปุ๊บ นะครับ ผมใส่ยีนไปปุ๊บเนี่ย เราจะสังเกตว่าถ้ามันมียีนชื่อซ้ำกันครับ ลาวาเจน ลาวาเจน L นะครับ ชื่อซ้ำกันเลย เราสามารถกดเพื่ออัปเกรดได้ กดอัปเกรด อัปเกรด โอเค เท่านี้เราก็ได้2ดาวแล้ว แต่ละยีนจะตันแค่2ดาวนะครับ เพื่อนๆอย่าทำเกินแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันจะตันแค่2ดาวเท่านั้นนะ แต่ละอันเลย นี่ก็จะเป็นส่วนคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงว่าเราควรเลือกตัวอะไร เราควรเลือกยีนยังไง การอัปเกรดยีนยังไง แล้วเราจะหายีนได้ยังไงนะครับ มันก็จะเป็นอะไรง่ายๆประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อมา จะเป็นเกี่ยวกับ Awaken วันนี้เราจะมาอธิบายกับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยกัน Awaken เนี่ย เราก็ต้องมา Awake นะครับว่าเนี่ยค่า status ที่เราจะได้เพิ่มมามันมหาศาลมาก เราต้องไปหาหิน Awake เพื่อมา Awake นะครับ แต่ละอันมันก็จะกำหนดเงื่อนไข แต่เราสามารถกด auto ได้นะ พอเรามีของเราสามารถกด auto ได้เลย ตอนนี้ผมมีตัว Awake นะนี่ เดี๋ยวผม Awake ให้ดูนิดนึง เนี่ย ผมมีหิน ผมมีทรัพยากร ผม Awake ปุ๊บ พลังก็เพิ่ม เห็นไหม และหิน Awake เราหาได้จากไหน เดี๋ยวผมพาไปดู หิน Awake เนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ หิน Awake เนี่ย เราหาได้จากอันนี้ครับ Enraged Tower นะครับ ในนี้ก็จะมีหิน Awake ให้เราฟาร์ม เนี่ย พวกหิน Awake นะครับ แล้วก็มาฟาร์มได้จากดันนี้นั่นเองครับผม แล้วจะมีจากที่อื่นอีกไหม ก็คงจะตามกิจกรรมทั่วๆไปที่มันจะมาเรื่อยๆในทุกๆวันทุกๆเดือนนะครับผม เราก็ต้องรอช่วงเวลานั้นเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ความรู้เรื่องไหนอีกก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปต่อๆไปนะ ถ้ามีส่วนไหนผิดพลาดกันอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะปรับปรุงนะครับ ก็พิมพ์มาได้เลยที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ